สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูนะครับ สิ่งที่เราจะทำกับสวนผลไม้ของเรานะครับ หรือว่าสวนทุเรียนของเรานะครับผมอ่านะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่า หญ้ามันรกใช่ไหมครับโอ้รกไหมครับหญ้า รกมากครับหญ้าที่รกๆนี้นะครับอ่าเป็นถือได้ว่าเป็นทรัพยากรที่มี มูลค่ามหาศาลนะครับแล้วก็ถือว่ามีประโยชน์กับเราอย่างมากครับท่านผู้ชม บางท่านอาจจะบอกว่า อาจจะบอกว่าเอ้ยมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ <laughs> จริงๆแล้วนะครับพวกหญ้าต่างๆนะครับที่อยู่ในสวนของผมนะครับผมจะถือว่า นี่เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ผมไม่ต้องซื้อนะครับ สิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อก็คือหญ้านี่แหละครับพวกหญ้าต่างๆนะครับหญ้ามีคุณประโยชน์ยังไงนะครับจริงๆแล้วนะครับตัวหญ้านะครับ ถ้าขึ้นมากเกินไปก็จะรกนะครับก็จะมองว่า ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรนะครับนอกจากรกนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับถ้าคนที่ทำสวนนะครับเราทำสวนเนี่ยนะครับหญ้านี่ถือได้ว่าเป็นผลผลิตอย่างหนึ่งนะครับที่อยู่ในสวน และเราสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ซึ่งในสวนของผมเองก็ใช้ประโยชน์จากหญ้านะครับค่อนข้าง เยอะเลยนะครับท่านผู้ชมเยอะเลยนะครับ ประโยชน์จากการใช้หญ้าอย่างแรกนะครับที่ผมทำก็คือ ใช้หญ้าในการคลุมดินนะครับก็คือปกติ เวลาผมตัดหญ้านะครับผมจะไม่มีการนำมากองหรือเผาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือตัดแล้วก็ให้มันคลุมดินไปเลยนะครับอันนี้คือประโยชน์ที่หนึ่งนะครับซึ่งก็จะช่วยให้เป็นการเพิ่มจุลินทรีย์นะครับเพิ่มการเกิดของไส้เดือนในดินนะครับมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ทำให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากไส้เดือนได้นะครับเพราะว่ามูลไส้เดือนนะครับมีประโยชน์อย่างมากนะครับซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะพอรู้คุณสมบัติพอสมควรนะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมหลายๆคนนะครับเลือกที่จะเลี้ยงไส้เดือนนะครับแต่ทีนี้ โดยปกติทั่วไปนะครับไส้เดือนมีอยู่ทั่วไปนั่นแหละครับ โดยเฉพาะในพื้นที่สวนพื้นที่ไร่พื้นที่นานะครับก็มีเยอะมากมายเลยนะครับแต่ทีนี้ว่าหลายๆท่านก็เลือกที่จะใช้สารเคมีในการกำจัดหญ้านะครับในการกำจัดหญ้าเนื่องจากว่าใช้เวลาน้อยกว่านะครับแล้วก็ ให้ผล ในการควบคุมได้นานนะครับแต่ก็มีข้อเสียก็คือทำให้เกิดเคมีในดินค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ มีผลสะท้อนไปถึงสัตว์เล็กๆน้อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกบเขียดหรืออะไรต่างๆนะครับที่อยู่ภายในบริเวณสวนนะครับ ก็ทำให้ได้รับผลกระทบนะครับทำให้ตายหรือว่าทำให้เป็นโรคต่างๆได้นะครับ แต่สำหรับที่สวนของผมนะครับที่สวนแห่งนี้ ก็ส่วนใหญ่นะครับผมจะใช้หญ้าในทางคุณประโยชน์มากกว่านะครับก็คือปกติแล้วนะครับเราจะซื้อฟางนะครับซื้อฟางจากข้างนอกนะครับซื้อฟางจากข้างนอกมาใช้ในการคลุมดินหรือทำอะไรต่างๆนะครับมากมายนะครับหรือว่าช่วยตามช่วยเพิ่มความชื้นภายในสวนภายใน ดินนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับหญ้าก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งมีคุณสมบัติเดียวกันนะครับ ที่สวนของผมนะครับจะใช้ประโยชน์ประเภทที่สองอีกอย่างหนึ่งก็คือการนำหญ้านะครับมาคลุมบริเวณใต้โคนต้นไม้หรือว่า ต้นผลไม้ต้นทุเรียนของเรานะครับซึ่งวิธีการในการคลุมดินนั้นนะครับก็ทำแบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ซึ่งผมได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะครับอันนี้ก็จะมีความหนาอยู่ประมาณ หนึ่งฝ่ามือครับท่านผู้ชม นะครับก็หนึ่งฝ่ามือนะครับ หนึ่งฝ่ามือก็จะช่วยให้หญ้านะครับสามารถคลุมดินได้ในระดับที่ดีมากๆเลยนะครับอย่างแรกนะครับลดการเกิดวัชพืชนะครับบริเวณรอบโคนต้นนะครับ อย่างที่สองนะครับทำให้ดินร่วนซุยมากขึ้นนะครับอย่างที่สามนะครับทำให้ไส้เดือนในดินนะครับเกิดอยู่บริเวณรอบๆต้นทุเรียนของเรานะครับมากขึ้นทำให้ดินเนี่ย ร่วนซุยนะครับทำให้รากเดินได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ส่งผลนะครับอันนี้จะสังเกตว่า ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับก็อายุได้ประมาณ ห้าหก เดือนแล้วนะครับนี่กำลังแตกยอดใหม่ครับซึ่งในรอบที่แล้วนะครับท่านผู้ชมอาจจะจำได้นะครับที่ผมลงคลิปไปว่า มีมดขึ้นมาทำลายเขานะครับแล้วก็ทำร้ายเขานะครับตอนนี้ก็หายแล้วนะครับนี่ นะครับตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดใหม่แล้วนะครับนี่เริ่มชูยอดขึ้นมาใหม่สวยงามเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับหมอนทองปราจีนบุรีนะครับผม นี่นะครับวิธีการก็จะกองแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมก็คือถ้าเป็นไปได้ให้กว้างสักประมาณหนึ่งเมตรนะครับอันนี้ผมกองอยู่ประมาณหกสิบประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนเท่านั้นเองนะครับ อ่าก็คือหลักการก็ง่ายๆครับ อ่าปล่อยให้หญ้าสูงยาวสักนิดหนึ่งนะครับประมาณแบบนี้ นะครับจากนั้นเสร็จเราก็ตัดครับตัดเสร็จแล้วก็ โกยโกยขึ้นมานะครับเป็นหญ้าสดนี่แหละครับ โกยขึ้นมาแล้วก็มากองแบบใต้โคนต้นแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ใต้โคนต้นแบบนี้นะครับผม ซึ่งก็จะทำให้นะครับต้นทุเรียนของเรานะครับงามแล้วก็โตไวขึ้นครับท่านผู้ชม สิ่งที่จะได้จากการคลุมดินลักษณะแบบนี้นะครับก็คืออย่างแรกนะครับ ความชื้น จะไม่ค่อยหายไปไหนนะครับท่านผู้ชมครับ จะไม่หายไปเลยนะครับเรามีมีโอกาสที่จะ มีความชื้นหายไปเนี่ยน้อยมากนะครับแล้วก็ทำให้ เหมือนกับว่าต้นทุเรียนเรานะครับ ไม่ต้องรดน้ำได้หลายวันนะครับ ไม่ต้องรดน้ำได้หลายวันในกรณีที่เป็นช่วงแล้งมากๆนะครับคือรดให้ชุ่มครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะอยู่ได้ สามถึงสี่ วันเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการใช้หญ้าในการคลุมนะครับซึ่งหลายๆท่านก็จะใช้วิธีการซื้อฟางนะครับมาคลุมนะครับซื้อฟางมาคลุมบริเวณรอบๆโคนต้นนะครับซึ่งก็เป็นต้นทุนค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับปัจจุบันฟางก็จะอยู่ที่ มัดละ ห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทก็ ท่านก็ลองนึกดูนะครับหนึ่ง หนึ่งกอก็จะใช้ฟางอยู่ประมาณสักเกือบมัดหนึ่งนะครับ <laughs> เกือบมัดหนึ่งเลย นะครับเพราะว่าถ้าเราจะคลุมให้ให้วัชพืชไม่ขึ้นบริเวณรอบต้นเนี่ยนะครับก็จะต้องมีความหนาอย่างน้อยหนึ่งฝ่ามือนะครับ หนึ่งฝ่ามือนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ แค่ชั่วคราวนะครับเพราะว่า พอผ่านไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับมันก็จะยุบเหลือไม่ไม่มากแล้วนะครับเพราะว่าหญ้าหญ้าสด ก็จะคุมไว้เยอะนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะยุบลงไปนะครับหลังจากที่ยุบลงไปแล้วนะครับ เขาก็จะเริ่มย่อยสลายนะครับกลายมาเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเรานะครับแล้วก็ทำให้ต้นไม้เราเนี่ยมีความงามนะครับแล้วก็แตกยอดได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ผมคุมไปน่าจะครั้งที่สามแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับหลังจากที่รอบก่อนนู้นนะครับเขาแตกยอดมาแล้วก็มีพวก มดนะครับเข้ามา ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้ก็ผมได้กำจัดเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือใช้ ซันไลนะครับ <laughs> ผสมน้ำฉีดล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็เขาก็ไม่ขึ้นมาอีกเลยนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็เลยตัดหญ้าแล้วก็เอาหญ้ามาคลุมดินให้นะครับส่วนฝั่งนู้นนะครับ ก็ยังไม่ได้ ตัดนะครับเพราะว่าวันนี้ก็มีเวลาค่อนข้างน้อยนะครับมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะครับผมก็เดินทางเข้ามาที่สวนก็รีบจัดการเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือ เริ่มรกแล้วนะครับเริ่มรกแล้วนะครับแต่พืชชนิดหนึ่งที่ งามแบบไม่ต้องใช้ปุ๋ยเลยนะครับนี่ท่านผู้ชมจะเห็นอยู่ด้านหน้าผมเลยนะครับ นี่นะฮะ แถวบ้านผมเขาเรียกว่าต้น หญ้าคอมมิวนิสต์นะครับ ก็น่าจะสมชื่อนะฮะ คือไอ้หมอนี่ถ้าขึ้นแล้วนะครับตายยากจริงๆครับท่านผู้ชม มันไม่ได้ตายง่ายๆเลยนะฮะ ขนาดเราเอามีดฟันนะครับฟันเสร็จเอาไปโยนทิ้งนะครับ มันไปถึงพื้นก็งอกขึ้นมาใหม่นะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับให้ให้โคนมันลอยฟ้าไว้เลยครับท่านผู้ชมถ้าเอามันออกนะฮะแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องขุดนะครับใช้วิธีการขุดเอานะครับหลายกอเลยครับ นี่นะฮะเต็มสวนเลยนะครับผม ก็ขุดแล้วก็เอาไปตากให้แห้งนะครับพอเริ่มแห้งก็เอามาหมักเป็นปุ๋ยนะครับโอ้มีประโยชน์อีกนะฮะจริงๆแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับก็ความขยันเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่า ทำสวนโดยส่วนใหญ่ถ้าเราไม่ตั้งใจนะครับไม่ขยันก็ ลำบากครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างณปัจจุบันนี้ปุ๋ยก็ราคาแพงครับท่านผู้ชมครับ อะไรหลายๆอย่างนะครับ แต่ถ้าเราสามารถลดต้นทุนได้นะครับ เช่นใช้สารเคมีให้น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็หันมาใช้พืชสดพืชธรรมชาตินะครับ ในการ เป็นปุ๋ยนะครับ เพราะว่าผมสังเกตดูนะครับจากพืชต่างๆที่ผมได้ลงไว้ในสวนเนี่ยนะครับ จริงๆแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้พวกหญ้านี่แหละครับ พอตัดเสร็จก็จะกองแบบนี้ครับท่านผู้ชม กองอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยครับนี่แบบนี้เลยครับ หมกหมกเข้าไป นะครับ ตัดเสร็จตัดเสร็จแล้วก็เอาคาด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 แล้วก็ หมกไปหาต้นไม้ของเรานะครับ เดี๋ยวเขาก็งามเขาเองครับอ่าเราอาจจะมีการเสริมปุ๋ยเคมีให้บ้างนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละท่านนะครับสำหรับผมก็ณตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นทุเรียนกับมะนาวเนี่ยก็จะให้ ประมาณเดือนละครั้งนะครับ ให้เดือนละครั้งนะครับ แต่จริงๆก็ไม่ค่อยได้ตรงเวลาแล้วครับท่านผู้ชมสองเดือนยังลืมก็มีนะฮะมันแล้วแต่นะครับ ครับนี่ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับท่านผู้ชมครับสำหรับการใช้ประโยชน์จากหญ้าที่เรามีอยู่ในสวนนะครับ อ่าแล้วก็ไหนๆก็ได้เจอกันแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยรีวิวสวนให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนที่จากกันไปนะครับผม อ่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องขอตัวนะครับในการ เก็บข้าวของนะครับ เพราะฝนกำลังมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ฝนกำลังมาอีกแล้วครับนี่นะครับ เก็บข้าวของก็เดี๋ยวก็เดินทางเข้าไปบ้านนะครับ เพราะว่ามีเวลาค่อนข้างน้อยนะครับ อ่าที่สวนก็จะมีกะเพราแดงนะครับนี่ จะเห็นว่ากะเพราแดงตรงนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะต้องมานั่งถอนหญ้าให้เขานะครับ ถอนหญ้าออกนะครับ เพราะว่าจริงๆต้นเขาใหญ่มาก อายุได้สองปีแล้วครับ แต่ก็ยังงามอยู่นะครับ ยังเก็บ เอาไปทานนี่โอ้โหกลิ่นนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ หอมมากครับ หอมมากๆเลยกะเพราแดงนะครับผม นี่นะครับสำหรับ ท่านใดที่สนใจก็ลองหาหาดูนะครับแต่แถวบ้านก็น่าจะมีครับ เพราะว่ากะเพราแดงหาไม่ยากครับ เดี๋ยวนี้ก็มีเมล็ดพันธุ์ขายตามร้านขาย เมล็ดต่างๆก็มีนะครับแต่อันนี้ก็คือเป็นพันธุ์ดั้งเดิมครับท่านผู้ชมก็คือแต่เดิมเขามีต้นเก่าอยู่ก็ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะมีลูกเขาเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ต้นหนึ่ง นี่นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็คงขอนำเสนอข้อมูลนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามเพียงเท่านี้ก่อนครับ แล้วพบกันใหม่กับ ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ